สวัสดีสวัสดีครับพบกับ Nutsu GamerTV ครั้งนะครับ ในตอนนี้เรามาอยู่กับ pixelmon update นะครับ ตามคำสัญญาครับ วันนี้เราจะมานั่งวิจัยโฮกันครับ ว่ามันเก่งไหมหรือยังไงครับ เดี๋ยวก่อนอื่นขอแนะนำตัวอีกตัวหนึ่งก่อนเมื่อวานพูดตกไปครับ เป็นตัวนี้ครับมิสมาเกียสนะครับ เป็นร่างสองของ อ่าไอตัวนี้ครับ นี่นี่หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้ครับ เป็นร่างสองของไอ้นี่ ไอตัวเมื่อวานที่แนะนำไปครับ เมื่อวานแนะนำไปแค่ร่างหนึ่ง นี่ เมื่อวานแนะนำไปแค่ตัวนี้ครับ ตัวเมื่อกี้เป็นร่างสองครับ อ่ะเรามาดูโฮโฮดีกว่า ว่ามันเก่งแค่ไหนครับ ยังไง ดูจาก status โดยรวมครับหกร้อยแปดสิบนี่พอๆกันกับลูเกียครับ พอๆกับลูเกียเลย พอๆกับมิวทูเลย สามตัวนี้แบบโหดสุดแล้ว ตอนนี้ถ้าดูจาก status ครับ แต่มิวทูนี่จะเน้นไปทางพลังโจมตีพิเศษครับ ตีเวทแรงมาก ส่วนลูเกียนี่จะเอ่อ เอส พี Def ครับ ป้องกัน เยอะมากครับ พอๆกันกับโฮโฮเลยครับโฮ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 ก็แบบ เอส พี Def สูงมากพอเท่ากันกับลูเกียเลย แต่ที่แตกต่างกันครับ อยู่ที่พลังโจมตีกายภาพครับ นี่พลังโจมตีกายภาพของโฮโฮนี้จะอยู่ ถึงสามเก้าสี่ แต่โฮโอนี้ไม่ถึงครับ โฮโอนี้จะเป็น defense เยอะกว่าครับ เพราะฉะนั้นสายโจมตีน่าจะเป็นโฮโอที่ตีได้แรงกว่าลูเกียครับ นอกนั้นพอๆกันครับ แต่ว่าลูเกียรู้สึกว่าจะทำ speed ได้ถึงสามห้าศูนย์ แต่โฮโอนี่ไม่ถึงครับ นั่นหมายความว่าโฮโอนี่ จะได้ตีทีหลังลูเกียแน่นอนครับ แล้วก็ดูจากท่าที่แพ้ครับ ท่าที่แพ้นี่จะแพ้แบบ ล็อก แพ้ธาตุหินรุนแรงมากครับ แพ้ถึงสี่เท่าเลย แพ้ธาตุน้ำสองเท่าครับ สายฟ้าสองเท่าครับ แพ้แค่นั้นครับ นอกนั้นไม่เป็นไร ability ก็ประมาณใครใช้ท่าอะไรก็ลดลงสองเท่าอะไรประมาณนี้ เสียเสียท่าสองเท่า อ่า แล้วก็เปลี่ยนตัวแล้วก็จะรีเลือดได้นะครับ ส่วนท่านี่ท่าทีเด็ดน่าจะเป็น Sky Attack ครับ โจมตีถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เลย แต่มีโอกาสมิดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ใช้ได้ ห้า ที ลองลงมานี่ก็ อืม skill อะไรดีวะ Recover มั้ง เป็น skill heal ครับ น่าใส่ ก็มี skill อะไรอีกที่มันแจ่มๆว่า นี่ skill นี้ทำอะไรได้ เดี๋ยวดูก่อนยังไม่ได้ดูเลย Extansory เนี่ย เป็นธาตุพลังจิตซะด้วย โจมตี แปดสิบ skill นี้ทำอะไรได้วะ มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ฝ่ายตรงข้ามชะงักนะครับ ตีไปปั๊บ มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ฝ่ายตรงข้ามแบบไม่ได้ใช้ skill อะไรประมาณนี้ เหมือนติด stun น่ะ อ่า ประมาณนั้นเลย อ่า ที เอ็ม ที่เรียนได้ครับ เยอะมากครับ นี่เป็นร่างธรรมดาครับ นี่เป็นร่าง shiny ครับ อ่า ก็ประมาณนี้ครับ อ่า เกิดที่ไหน นี่ เกิดตอนกลางวันครับ เกิดตอนกลางวันครับ มีโอกาสจับแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น อ่า ถ้าฆ่าตายนี่ ได้สาม Special Defense นะครับ <laughs> ขี่ได้ไหม ขี่ได้ครับ นี่ครับ ขี่ได้ แต่ไม่มีไข่ครับ อ่า โอเค ก็โฮโฮก็มีเท่านี้ครับ แต่เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันดีกว่า ไอ้โปเกมอนตัวมาใหม่อีกตัวหนึ่งครับ ที่น่าสงสัยมาก อันโนนครับ มีถึง ยี่สิบแปด แบบครับ หมายความว่าไงครับ นี่ครับ มีตั้งแต่ A B C D E F G H I J K ไปถึง Z Z นะครับ ไปถึง C เลย อ่า นั่นหมายความว่าคุณจับตัวแรกอาจจะเป็นตัว I จับตัวที่สองออกมาจะหน้าตาเป็นตัว Q อย่างเงี้ยครับ ซึ่งทำให้เราจับได้แบบหน้าตาไม่เหมือนกับชาวบ้านมาก นี่ shiny ครับ เขาเกิดที่ไหนครับ นี่ครับ ต้องมาดูตรงนี้ เกิดที่สปาตอนกลางคืนครับ เกิดที่ไหนวะ biome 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 ตรงไหนวะ อ๋อ นี่ไง biome Desert Hill ครับ อ่า พวกนี้ครับ ตามนี้เลย ที่เหลือพี่ไม่รู้ครับว่าอยู่ที่ไหน รู้จักแค่ว่า Desert Hill โอเค เป็นพวกสัตว์ตามทะเลทรายครับ แคทเลดโอ้โอกาสจับสูงมากเลย ขี่ไม่ได้นะครับไอ้ตัวนี้ เลเวลที่เจอนี่ประมาณ ห้าถึงสี่สิบเก้า ครับ ตัวนี้ก็ status ไม่ไม่เก่งอะไรมากครับ เอาไว้สวยๆ เท่ๆเฉย มีท่าเดียวด้วย <laughs> Hidden Power แล้วเรียนเพิ่มไม่ได้ด้วย มีอยู่ท่าเดียว เก็บมาเท่ๆเฉยๆครับ ไม่มีอะไร ไม่เก่ง ง่ายๆ ส่วนอีกตัวหนึ่งครับ มาแนะนำครับ ตัวที่มากับ patch ใหม่ครับ ตัวนี้ครับ ไทรานิท่าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ อ่า ชื่อมัน รู้สึกว่าเป็นธาตุ Rock และธาตุ Dark ครับ อ่า พัฒนาร่างมาจากไอตัวนั่นแหละที่บอกไปในคลิปที่แล้วครับ แต่ที่น่าสนใจครับอยู่ที่ status ครับ total นี่ หกร้อย ครับ อันนี้พวกนี้ หกร้อยแปดสิบ นะครับ แต่มาดู Legendary ตัวอื่นกันดีกว่า อย่างเปรียบเทียบกันกับ อ่า มอเทสเลย หรือประมาณพวกเอนเต้เลย มอเทสนี่ห้าร้อยแปดสิบเองนะครับ ไอตัวนี้ถือว่าสูงกว่ามอเทสอีก เอนเต้นี่เท่าไหร่ เอนเต้ก็ห้าร้อยแปดสิบนะครับ ถือว่าแบบ อือหือ เรามาดูพวกการ์ดอนกัน ก็จะสูงกว่าการ์ดอนอีกไหม นี่ครับ การ์ดอนหกร้อยเจ็ดสิบครับ ก็ยังถือว่าแบบไม่เท่า เทียบเท่าพวกการ์ดอนไคโอกาไม่ได้ แต่ว่าแบบเหนือกว่าพวกแซปดอสพวกเอนเต้อีก ไอตัวนี้ เป็น เป็นกึ่งกึ่ง legendary กันเลยทีเดียว ถือว่าโหดใช้ได้ครับ ดูจาก status โดยรวมครับ เป็นออกแนว balance ครับ ไม่ ไม่ได้สูงมาก ไม่มี status status อะไรที่แบบสูงเป็นพิเศษ แต่ว่าแบบสูงเกือบทุกค่าเลย ดูดิ สองร้อย สามร้อย กันทั้งนั้นเลย มี สี่ร้อย ด้วย ลง เอช พี กับ Attack น่าจะเป็นสายตีกายภาพครับ เลือดเยอะตบหนักครับ ประมาณนี้ อ่า status ที่น่าสนใจนี่ Sandstorm เลย เข้ามาปั๊บ ทำแบบทำให้ติดสถานะแบบพายุทรายขึ้นมาทันที ทำให้พวกแบบ พวกธาตุเหล็กธาตุอะไรพวกนี้ลดเลือดทันทีเลยครับ เข้ามาเข้าแบบเข้าฉาก แล้วก็ ability กันหนึ่งก็ อัน อันเนลี่ อัน อันเนออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ อ่ะ อันนี้ทำอะไรได้ ดูก่อน skill การอ่านของผมนะครับ ชอบมีปัญหา อ๋อ อันนี้ครับ ability นี้ครับ ทำให้แบบฝ่ายตรงข้ามใช้ item ประเภทเบอร์รี่ไม่ได้เลยนะครับ ในการต่อสู้ครับ ท่าที่เจ๋งๆก็จะมี เอ่อ Stone Edge ครับ แนะนำให้ใส่ Earthquake นี่ใส่ไปเลย ธาตุ Dark นี่ ใส่อะไรดีวะ ใส่ Crush หรือ Dark Plus ดี ไม่แน่ใจ แต่อีก skill หนึ่งก็น่าจะใส่ Thrust ครับ skill ตีแรงครับ แต่ว่าตีถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เลย แต่ว่ามันจะตีแล้วติดสับสนนะครับ อืม ก็เรียน ที เอ็ม ได้เยอะพอสมควรเลย By Breeding อ๋อ นี่ By Breeding ก็เป็นลูกของใครได้บ้างนะครับ ประมาณนี้ ใครผสมพันธุ์กันแล้วออกมาเป็นตัวนี้ได้บ้าง ไม่ นี่ร่างชายนี่ครับ ว่าเป็นตัวที่แนะนำอีกตัวหนึ่งครับ เจ๋งใช้ได้เลย เกิดกลางคืนนะครับ เกิดตอนกลางคืน เกิดที่ Extreme Hill ครับ อ่า ประมาณนี้ครับ ตีเสร็จปั๊บได้ Attack สามครับ ก็เหมาะสมดี เพราะว่ามันโจมตีแรงครับ Catch Rate โอกาสจับได้แค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ Land Mount ครับ ขี่ได้บนพื้นครับ อ่าเป็นเป็นประเภทแบบ armor pokemon ด้วยเป็นประเภทเกราะหนัก มีเกราะหนานะครับ ประมาณนี้ โอเค อ่ามีอะไรอีกไหมวะ โอเค ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ที่เหลือก็ฝาก ฝาก Subscribe และกดไลค์ Facebook Nutsu GamerTV ตรงนี้ด้วยนะครับใน เดี๋ยวจะมีผลงานมาอัปเดตอะไรก็เดี๋ยวจะอัพขึ้นไว้ตรงนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็
รู้สึกเร็วแถววันนี้
ขอขอบคุณมากครับ เจอกันใหม่ตอนหน้าครับ เร็วๆนี้ครับ สวัสดีครับ
นะพี่นัท